ไหนแล้วใบเงินไปไหนละ ใบเงินไปไหนละ ใบเงินไปไหนละ หืม เฮ้ยอะไรแวบแวบวะอะไรแวบแวบวะ หืมใบเงินไปไหนละ ไหนไหนใบเงินหายไปไหนละ ใบเงินหายไปไหนแล้ว มันคึกอะไรตอนกลางคืนวะเนี่ย เที่ยงคืนกว่าแล้วนะเนี่ย นู่นนู่นนู่น นู่นตัวอะไรแอบอยู่นู้นใบเงินมาจัดการเลยเร็ว ใบทองคึกอะไรเนี่ย ใบเงินจัดการ ข้างบนก็เป็นกองเชียร์ หลับสนิท ขึ้นมาขึ้นมา ใครมาจกก้นหมามีเนี่ย ใครมาจกก้นหมามีเนี่ย ฮะ ใครมาจกก้นเนี่ย คึกคึกคึก คึก รู้สึกจะคึกไปนะ อะไรจะขนาดนั้น ใบทองคึกอะไรเนี่ย